กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำ ในการพัฒนาอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ เพื่อการพัฒนาไปสู่การสร้างสวัสดิภาพ และสวัสดิการให้แก่สตรี ทั้งนี้รัฐบาลได้มุ่งเน้นที่จะทำงานร่วมกับองค์กรสตรีในระดับท้องถิ่นถึงระดับประเทศ เพื่อให้โอกาสสตรีในทุกพื้นที่ได้มีส่วนร่วมในการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนาเพื่อสตรีทุกคน กลุ่มอาชีพน้ำพริกปลาร้าผัดสมุนไพรอัญญาวี ที่ตั้งกลุ่ม เลขที่ แปดสิบสาม หมู่ที่ สี่ ตำบลโพธิ์ประทับช้าง อำเภอโพธิ์ประทับช้าง จังหวัดพิจิตร มีสมาชิกจำนวน สาม คน ได้แก่ หนึ่ง นางอัญชลี รอดขาว ตำแหน่งประธานกลุ่ม สอง นางสายหยุด จันจาด ตำแหน่งสมาชิก สาม นางสาวสมนรินทร์ จันจาด ตำแหน่งสมาชิก ซึ่งกลุ่มอาชีพน้ำพริกปลาร้าผัดสมุนไพรอัญญาวี ได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณ จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ประเภทเงินทุนหมุนเวียนในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพื่อนำเงินทุนมาต่อยอดพัฒนาผลิตภัณฑ์ของกลุ่ม คือน้ำพริกปลาร้า นับว่าเป็นอาหารที่อยู่คู่กับคนไทยในทุกครัวเรือน ทางกลุ่มจะนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่า จึงได้จัดตั้งกลุ่มและทำเป็นอาชีพเสริม สร้างรายได้ให้กับครัวเรือนมากยิ่งขึ้น มีการวางแผนการบริหารจัดการเงินทุน และมีการดำเนินงานตามแผน มีการดำเนินการผ่อนชำระตามงวด เป็นจำนวน สี่ งวดตรงตามเวลา มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกกลุ่มอาชีพ โดยมีข้อมูลจปฐเป็นเกณฑ์ชี้วัด ซึ่งสมาชิกทุกคนผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัดทุกข้อ สนับสนุนให้สมาชิกได้รับการเข้าถึงสวัสดิการของชุมชนหรือรัฐ โดยการรับเบี้ยผู้สูงอายุ มีกิจกรรมการทำบุญร่วมกัน และมีการออมเงินผ่านกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต บ้านวังกระโดน มีการออมเงินผ่านกองทุนการออมแห่งชาติ และกองทุนหมู่บ้านบ้านวังกระโดน ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ กลุ่มอาชีพน้ำพริกปลาร้าผัดสมุนไพรอัญญาวี ได้ขึ้นทะเบียนโอท็อปกับทางอำเภอโพธิ์ประทับช้างจังหวัดพิจิตร และทางกลุ่มได้เข้ารับการพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกลุ่มอาชีพอื่นๆ ผ่านเวทีการอบรมทั้งในจังหวัดและนอกจังหวัด รวมไปถึงในด้านของการพัฒนาช่องทางการตลาด ทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่านการดำเนินกิจกรรมของกลุ่ม โดยส่งเสริมให้สมาชิกกลุ่มมีวินัยทางการเงิน มีการออมในครัวเรือน ส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวและผักปลอดสารพิษ ส่งเสริมให้มีการคัดแยกขยะและการทำถังขยะเปียก ส่งเสริมการลดต้นทุนในครัวเรือน โดยการทำน้ำยาอเนกประสงค์และน้ำยาซักผ้าไว้ใช้ เทคนิคและวิธีการบริหารจัดการกลุ่มอาชีพ น้ำพริกปลาร้าผัดสมุนไพรอัญญาวี คือ ทางกลุ่มได้มีแนวคิดในส่วนของการต่อยอดสิ่งที่เรามี ทั้งวัตถุดิบและภูมิปัญญาในชุมชน คือการทำน้ำพริกปลาร้าสับไว้กินเองที่บ้าน นับว่าเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับเฉพาะตัว จนนำไปสู่การเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ ให้กับสมาชิกและครัวเรือนของสมาชิก ผ่านการบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียน ที่ได้รับจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยจะรวมกลุ่มสมาชิกแปรรูปปลาร้าผัดสมุนไพร เพื่อจำหน่ายทั้งในและนอกพื้นที่ ส่งเสริมให้สมาชิกปลูกพืชสมุนไพร เช่น มะกรูด กระชาย ตะไคร้ เพื่อเป็นปัจจัยในการผลิตให้แก่กลุ่ม ยึดหลัก ห้า ก ในการบริหารจัดการกลุ่ม มีการประเมินระหว่างการดำเนินงานของกลุ่ม โดยการขอคำแนะนำ คำปรึกษา ส่วนราชการต่างๆ ในด้านการพัฒนาบรรจุภัณฑ์และเพิ่มช่องทางการตลาดและการจำหน่าย ผลสำเร็จที่ได้รับเชิงปริมาณ จากการได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทำให้ปัจจุบันกลุ่มมีเงินทุนหมุนเวียนเพียงพอที่จะจัดหาวัตถุดิบเพิ่มเติม และเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า ทำให้สมาชิกทุกคนมีอาชีพและมีรายได้เพิ่มขึ้นเฉลี่ย สองหมื่น บาทต่อเดือน เชิงคุณภาพ สมาชิกกลุ่มอาชีพมีรายได้เพิ่มขึ้นสามารถนำมาใช้จ่ายภายในครัวเรือน มีเงินสำหรับเก็บออม และมีเงินไปต่อยอดเพิ่มทักษะความรู้ในด้านอื่นๆ สมาชิกของกลุ่มมีความเห็นอกเห็นใจต่อกัน มีความซื่อสัตย์ต่อกัน เกิดความรักความสามัคคีในกลุ่ม ทำให้กลุ่มสามารถบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งสำคัญ ทางกลุ่มได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง ผ่านกิจกรรมในงานเทศกาลวันสำคัญของหมู่บ้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานบุญกฐิน งานบุญปริวาส ร่วมประชาคมกับหมู่บ้าน ในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน เพื่อเสนอโครงการในด้านการพัฒนาอาชีพ และต่อยอดอาชีพให้กับกลุ่มสตรีในหมู่บ้าน ร่วมกิจกรรมกีฬาต่อต้านยาเสพติดของตำบลโพธิ์ประทับช้าง และให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากจังหวัดราชบุรี จำนวน แปดสิบ คน ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์และวัฒนธรรมพื้นถิ่นได้อย่างดีอีกด้วย
สวัสดีค่ะ อัญชลีรอดขาวนะคะ เป็นประธานกลุ่มปลาร้าผัดสมุนไพรอัญวีนะคะ ได้กู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ได้นำเงินมาเป็นทุนหมุนเวียนในการจัดซื้อต้นทุนการผลิตในการทำน้ำพริกปลาร้าทำให้สามารถตอบสนองต่อการสั่งซื้อของลูกค้ามากขึ้น ก่อให้เกิดผลกำไร และนำเงินนะคะมาซื้อเครื่องจักรในการผลิตปลาร้าก็คือดั้งเดิมเลยนะคะ เราจะใช้การผลิตโดยกำลังคน คือคนในครัวเรือนเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นการสับปลาร้า การหั่นตะหั่นซอยตะไคร้ทุกอย่างเนี่ยคือการเป็นการใช้กำลังคนหมด แม้กระทั่งการหั่นใบมะกรูด แล้วก็การผัดเนี่ยเราก็จะผัดใส่ในกระทะ จนตอนนี้ก็ประสบปัญหาก็คือมีโรคประจำตัวก็คือเอ็นกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรัง ทำให้เราประสบปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน ขอขอบคุณเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ ที่ทำให้ทางกลุ่มเนี่ยขยายกำลังการผลิตได้มากขึ้น แล้วก็สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้เพิ่มขึ้น คือแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น มีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็ตอนนี้ก็คือถ้าเกิดว่าทางกลุ่มเราเนี่ยไปไปตรงไหนเนี่ยก็จะแนะนำกลุ่มสตรีไม่ว่าจะเป็นในหมู่บ้านหรือว่าการไปออกบูธจำหน่ายสินค้าต่างๆเนี่ยถ้าเจอสตรีด้วยกันเราก็จะแนะนำว่าอ่าทราบอ่ามีเงินกองทุนของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ซึ่งเป็นเงินดอกเบี้ยต่ำนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปกู้ได้ แล้วก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่พัฒนาชุมชน แล้วก็หากว่าเราทำจริงเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปขอคำแนะนำได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ